สวัสดีครับพี่น้อง ที่รับชมทางช่องอีสานบ้านโคกลาวนะครับ ตอนนี้กสิพามาหาเหยื่อเหยื่อใส่เบ็ด มาหาสอนเขียด นี่ น้ำทางเกวียนนี่แหละ ทางไปน้ำปลานี่แหละ สอดตามบวก ส่วนใหญ่ก็เขียดจะหน้าแหละครับ ไปใส่เบ็ด สันได้หลายก็ใส่แต่เหยื่อเขียดเลย ตามไปครับ โอ้ ฮวกหลายครับ ใส่เบ็ดอย่างดีเลย ตัวใหญ่ด้วย อุ้ย เขียดจะหน้า ตัวงามๆ ว้าว ปลาคอ <laughs> อยู่ในทางเกวียนครับ เออพอดีเลย ตกค้างอยู่ใช่ไหม อึ๊บ นี่ ฮ่าฮ่า ไม่ใหญ่มากแต่ก็ไม่น้อย สอนเขียดเสร็จแล้วครับ แต่ประมาณสามสิบตัวแหละส่วนใหญ่ไปเขียดจะหน้าตัวกระบอกใหญ่ไปได้ดอก ใส่ได้อยู่ตัวบ่ใหญ่ก็ใส่ได้ นี่แต่ปลาคอบืนน้ำนี่บืนค่าอยู่เทิงทางเกวียน ได้ฮวกน้ำประมาณสิบตัวนี่ละ พอได้ใส่อยู่ เดี๋ยวหาใส่เดือนใส่อีกจักหน่อยเพื่อเหยื่อมันหลอนไปครับไปใส่เบ็ด ไปเบิ่งวิธีเกี่ยวเหยื่อกัน ปัจจุบันก็มาเบิ่งวิธีใส่วิธีเกี่ยวเหยื่อเขียด หลักๆที่เขาใส่กันก็มีอยู่หาวิธีนะครับแล้วแต่ ไม้ที่เขาจะใส่นะครับ ถ้ามันหก มันหกเกินไปนี่กะ กะเกาะอีกแบบนึงถ้าเกิดมัน ต้นเขามันห่างแน่กะเกาะอีกแบบนึงนะครับ ถ้าอยากได้พวกปลาดุกน้ำเขาก็เกาะเป็นเหยื่อตายเลยก็ได้นะครับ เขียดก็ได้มากบ่หลายดอก เดี๋ยวยามคืนเขาก็ตัดขวด เฮ็ดแนวคูบเอาน้ำทางก็ได้คอยมาเสริมเอาใส่มาแล้วก่อนมีใส่เดือนมานำ มีฮวก วิธีแรกนะครับเกาะข้าง เกาะข้าง เกาะข้างทะลุออกมานะครับบอกปากมัน เกาะข้างนี่ก็เหมาะสำหรับ ต้นเขาที่มันทีๆนะครับ มันจังบ่ปีนต้นเขาได้ นี่ก็ข้าง ปลายเบ็ดทะลุออกมาโหลดมันเป็นหยัง เวลาจุ่มลงน้ำก็จุ่ม ถึงประมาณ ต้นขานี่ครับให้มันตีน้ำได้ จังสี่มันดีอย่างหนึ่ง มันบ่ปีนต้นเขาต้นหญ้า ท่านี้ก็เบิ่งวิธี วิธีวางเบ็ดเด้อ ที่วางเบ็ดวางไกลๆแถวน้ำไหลนี่แหละนี่มันจะมีน้ำไหลผ่านคันเทศนี่ อ่ะนี่ มันจะอยู่ประมาณนี้แหละ วิธีที่สองนะครับก็แอวมัน ถ้าเขาเป็นเซียนแล้วกะ เขาก็หูเบิดทุกวิธีแหละ แต่คลิปนี้กะ สำหรับนะครับ รุ่นใหม่ๆที่กำลังเริ่มใส่เบ็ด ก็บ่ค่อยหูวิธีมันว่า มีวิธีกอแบบใดแน่ อันนี้กอหลังกอเอวกอเอวนี่กอเอวมันนี่กอหลังกอเอวมันนี่ แต่อันนี้ต้องมีพื้นที่ให้มันว่ายน้ำนั่นด้วยครับ ถ้าว่าต้นเขาที่ที่นี่อย่าไป อย่าใส่แบบนี้นะครับมันปีนต้นเขาได้ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีใส่ อ่ะ อ่ะมาเบิ่งวิธีวางเบ็ดนะครับวางเหยื่อ นี่ สันเขามันบ่หกสันเขามันบ่ทีนี่ แบบนี้ครับมันถึงจะ วิธีนี้มันถึงจะใส่ได้ นี่ครับ นี่ให้ท้องกับแขนกับขามันอยู่ทั้งผิวน้ำแบบนี้เลยนี่ให้มันว่ายน้ำได้นี่ เนี่ยเออบ่ต้องจุ่มลงไปเหมือดดอก สันเขามันหกมันทีอย่าอย่าใส่วิธีนี้นะครับ มันปีนต้นเขานะบ่ได้หอดปลาดอก อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ้งวิธีที่สาม ว่าเขาก่อแบบใดอีก มาเบิ้งวิธีที่สามนะครับอันนี้เกาะ หลังมันครับช่วงท้ายๆมัน นี่ อ่านี่ เกาะหลังช่วงท้ายทอย อันนี้เขาก็นิยมใส่กัน เวลาว่างก็ว่าง ลงในระดับน้ำซ้ำเอว ซ้ำขาเขียนเนี่ยสุดขาเขียนก็พอ บ่ต้องให้ตั้งสี่ดอก แต่ว่าสันมองได้มันพื้นที่มันกว้างแน่ ต้นเขาบ่หลาย ก็ให้มันว่ายน้ำได้ แล้วเอาท้องมันจุ่มก็ได้แต่ว่านี่เอาแค่ขามันก็พอ นี่มันก็ดีดน้ำได้แล้วครับ อันนี้คือวิธีที่สามอ่ะบัดนี้เบิง วิธีว่าง วิธีว่าง นี่ก็หลังตรงไถ่ถ้อยนะครับ อ่ามันก็สามารถ โดดได้คือเก่า โดดล่อปลาได้นะครับนี่เบิ้งนี่จุ่มไปแค่ขาเนี่ยถึงเกือบถึงเอวเนี่ย โอ้ย เพิ่งลงมือกับฝนตกแล้วบัดนี้ โอ้ตกแห้งเลย ตก ตกแห้งตกแห้งตกแห้ง ต่อไปวิธีเกี่ยวเหยื่อแบบที่สี่นะครับ เกี่ยวเหยื่อเขียดแบบที่สี่ นี่ อันนี้เกาะขา วิธีนี้ใส่แต่โบราณ เกาะขาข้างหนึ่ง เกาะเข้าไปในขานั่นแหละครับ เกาะเข้าไปในขา อ่านี่ เป็นวิธีโบราณอีกแบบหนึ่ง เกาะไว้ขาข้างหนึ่ง อันนี้ถ้าเบิ้งเบิ้งวิธีใส่ เบิ้งวิธีว่างเหยื่อเบิ้งวิธีว่างเหยื่อ ว่าว่างระดับใดของน้ำ อันนี้เป็นแบบเกาะขานะครับ ว่างจุ่มลงไปมันขามันหอยอยู่ข้างหนึงนั่นแหละ บัดนี้เวลาอันนี้มันก็จะว่ายน้ำเฉียงเฉียงอยู่แบบนี้ อ่ะวิธีที่หานะครับ อันนี้เหยื่อตาย เกาะปากนะครับ ทะลุ ทะลุไปด่างมันเลย นี่ ก็เราให้มันทะลุไปเลยอันนี้เป็นแบบเหยื่อตาย ไอ้แบบนี้ปลาดุกก็กิน พวกเอียนพวกยังก็กินไว้ครับ นี่ เห็นเขียดมันตายเขาก็เกาะเลย เกาะปากทะลุดากไปเลยตัวนี้จุ่มลงน้ำไปเลยนะครับไม่ต้องให้ลอยผิวน้ำอะไรจุ่มลงลงน้ำไปเลย ปลาดุกมันจะ ปลาดุกมันสอบกินเหยื่อตายแบบนี้ อันนี้จุ่มน้ำเลยเด้อจุ่มมิดลงเลย อันนี้ แถมอีกวิธีหนึ่งฮวกนะครับก็ฮวกฮวกนี่ ปลาทุกชนิดกินนะครับโมแมนแต่ว่าปลาคอเลย ปลาทุกอย่างก็ชอบกิน ไปซื้อตามฟาร์มกบนะครับซื้อเอารุ่นที่มันออกขาแล้วเด้อนี่ นี่ เบิ้งเบิ้ง นี่รุ่นประมาณนี่มันออกขาแล้วนี่ วันนี้เวลาเกี่ยว วิธีกอนี่กอไปบ่องโค่นหางมันนี่ครับ เออนี่ กอไปโค่นหางกอทะลุไปเลย บึบ นี่กินเดียวๆเนี่ย กินทุกป่า อ่า แต่ว่าก็ต้องลงทุนแน่ตัวนี้ต้องไปซื้อเขา <laughs> ก็ขายเป็นแก้ว <laughs> แก้วละร้อยแล้วครับ นี่แต่คุ้มนะครับแก้วหนึ่งได้บกยางหลาย แต่เราใส่เบอร์เท่ากับมาขังไว้ อันนี้เป็นแค่วิธีคร่าวๆนะครับที่ วิธีคร่าวๆที่ผมใส่ประจำ ใส่มาตั้งแต่น้อยพุ่นแหละ แต่คนใส่เบ็ดใหม่ๆก็เลือกวิธีใส่เอาเด้อครับ ใส่ตามพื้นที่ของเจ้าของใส่ตามความถนัดของเจ้าของ ลองเบิง มันบ่มีวิธีหยังตายตัวนะครับ บ่มีวิธีใดที่ว่าจะได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันอยู่ที่ประสบการณ์นะครับของคนที่ใส่เบ็ดนะครับ อันนี้ก็แค่มาแนะแนวนะครับสำหรับ น้องๆรุ่นใหม่ๆนะครับที่เริ่มใส่เบ็ดตอนนี้เห็นหลายปสี่ปห้านี่ก็เริ่มย่างเลาะใส่เบ็ดกันแล้ว แต่เห็นแล้วก็บ่ค่อยได้ผลนะครับเพราะว่าหนึ่งขาดประสบการณ์ อันนี้ก็ถือว่าเอามาแชร์นะครับ เอามา บอก เป็นวิธีทางเลือกอีกวิธีหนึ่งนะครับ นี่เนี่ยเขียดกับเบิดล่ะเดี๋ยวยามคืนเนี่ยสิต้องหาคุบน้ำทางแล้วล่ะครับ มีใส่เดือนอยู่บ่เป็นหยังดอก สามารถดัดแปลงใส่ได้ทุกอย่างนะครับสำหรับการหาอยู่หากินแบบบ้านเฮานะ เดี๋ยวสิฟ้าวใส่มาเสร็จก่อนคำนี่ แล้วก็มาลุ่นมาตามลุ่นน้ำกันนะครับว่า รอบนี้สิหมานปานใด ไปครับ อันนี้ด้วยครับฮวก ตกลงเลิกดอกนี่มันว่ายน้ำได้เฮือนทนน้ำ นี่ นี่มันว่ายน้ำโอ้ยดีครับ กินทุกป่า เบิ่งทีละเฮ้ย เบิ่งเป็นลังนี่ครับเบิ่ง อันนี้ขอควรระวังนะครับ ว่าเขาใส่เหยื่อ เหยื่อเขียดนี่ มันบ่แมนแค่ปลาสอบกินนะครับเอียนก็สอบกิน แต่ที่สำคัญนะครับงูก็สอบกิน อันนี้บ่ฮู้ว่าอีหยังมาดึงลงไปแล้วมันยังอยู่บ่คือมันหลุดไปแล้ว นี่คันเบ็ดครับนี่งอจุ่มน้ำอยู่ งอจุ่มน้ำ นี่มันพันอยู่พี่ แต่บ่เห็นโตยังดอก นี่ครับขอควรระวังนะครับสำหรับมือใหม่ อย่าเอามือไปซ่าวมากง่ายนะครับ นอกจากปลาจะชอบกินหรือว่าเอียนจะชอบกินแล้วก็ยังมีงูนะครับที่ชอบกิน อ่ะ ว่าน่าจะ ปัดคือดึงขากดึงนี่เดี๋ยว หาหมองหา หาก่อน อีหยัง ว่าเห็นหยังนะครับมันน่าจะหลุดแล้วล่ะ มันน่าจะหลุดแล้วล่ะ มันม้วนเบ็ดไปข้างล่าง โอ้ มุดอุ้ยปุ้ย อ่ะสรุปแล้วมันหลุดไปแล้วครับบ่หัวเป็นงูคือเป็นเป็นเอียน คือเป็นป่า เปิด มันม้วนหญ้าจนมุน คุณ โอ้ขันกับปลาเค็งอีกละ โอ้ปลาเค็งอีกแล้วครับ อ้วนๆอยู่ ปลาเค็งสามตัวละ ยังไม่ได้พอปลาอื่นอยู่ เอ้ยอันนี้ก็ที่ปลาข้อน้อยครับ อันนี้ก็ติดปลาเขาน้อยไม่ปลาเขาใหญ่ไปทางไหนเบิดเลยนี่ เดี๋ยวปนอยู่ดอกหั่นนะ <laughs> รวมกันหลายๆตัว อึ๊บเออ มันมันแต่ปลาเค็งแท้เดี๋ยวนี้ ปลาเขาใหญ่ลงตามน้ำหมดแล้วบ่ ปลาเค็งกับปนแสบเพื่อกันนะครับ <laughs> ปลอบใจเจ้าของ โอ้ดิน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  ไปยังวะ เว้ยปลาขอหน่อย จะเป็นมึงหลายเนาะเออ เอา หน่อยไงว่าสำคัญละ ให้ได้โตไปก่อน อู้ เด็ดคืองอคักแน่เถอะ มันอีหยังล่ะ โอ้เห็นเห็นหนามันอยู่หนามันตื่นเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาคอ โอ้งาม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  โอ้ก็ได้ปนอยู่ดอก ใช้เบ็ดสี่สิบหลัง คือคือ เดี๋ยวดึงก่อน พันหยาตาย โอ้ ตัวงามอยู่ มายามซาโพด โอ้เบ็ดพันกันเซลเซลอยู่ มาเด้อพี่น้องเก็บเบ็ดรอบเสา อันนี้ก็ตีหา ตีหาครึ่งเลยครับ เพียงจังปาง เบิ่งครับสิมานไปไหน เอ้าคันตัวงอเลย เอ้ย อะไร โอ้ ปลาคอตัวนี้ ตายเฉย เนื้อเขียดนะครับ นี่ เขียดยัง บ่ได้เข้าปากเลยอยู่ข้างนอกนี่ ตัวนี้ตาย หัวคือดำๆ โตคือขาวๆ <laughs> มันมีปานอยู่ มันหมานครับ ไปเติมกัน ใหญ่งามอยู่ ปลาเข็ง โอเค ตรงนี้คือดินแห้งๆปลาอย่างน้อ อึ๊บ หลากเป็นปลา อะไรล่ะ คือได้ยินเสียงเอ้ยคือได้ อยู่ได้ล่ะคือดินดาวๆอยู่ โอ้ยโอ้เห็นแล้ว อึ๊บ ฮะ ปลาขอ โอ้ พอได้อยู่ เปิด เบิ่งกันนี่ครับ โค้งงางๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออโอ้ ปาดติโถ โอ้มันหมานครับเช้านี้ตัวบักใหญ่ เหยื่อเขียดครับ อุ้ยตัวนี้ใหญ่ครับ โอ้ เอามันหมานครับรอบเช้า พันหยา อืม โอ้ย พันหยา ตาย ยังว่าถือว่าใส่โอเคอยู่ตัวนี้ ไปตีแตงขึ้น พันหยาตายเลย โอ้เสานี่คืออยู่ครับ ต้มและละ ผลงานรอบเช้าครับ รอบนี้ถือว่าผลงานเป็นที่น่าพอใจนะครับ หลายๆเน้นๆปลาค่อครับทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ คลิปหน้าสิมีหยังให้เบิ่งอีกติดตามเบิ่งเด้อพี่น้อง ซอยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องอีสานบ้านโคกลาวนะเด้อครับ จะได้ หาคลิปใหม่ๆนะครับ มาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ มันหมานมันหมาน